ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทุน ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาทำไก่ต้มน้ำปลาครับผมทุกคนนี่ มีผักชีกระเทียมกระเทียมผมหมดผมก็เลยจะเอากระเทียมโทนใส่ครับผมทุกคน นี่ตะไคร้ครับผมทุกคนแล้วก็ มี พริกไทยครับผมทุกคนนี่ผมจะใส่ ผมทุบๆแล้วนะผมทุกคน ประมาณนี้ ใส่เลยครับผม ใส่เป็นกระเทียมโทนผมจะซอยนิดนึง ผมว่ากระเทียมโทนจะแรงนะ เราดูรสชาติจะเป็นยังไงทุกคน เทียมโทน นี่ผมทุกคน ผมก็จะใส่ไก่ ใส่ พริกไทย ไทยเม็ด ผมจะเติมน้ำ เดี๋ยวผมจะซอยกระเทียมโทนใส่หัวหนึ่งโทนน่าจะไม่พอ นี่ แข็งโป๊กเลย ใส่น้ำตาลปี๊บ หน่อย ขอค่อยปรุงเพิ่มนี่ผมเอาซื้อน้ำปลามาสำรองแล้วผมทนกลัวน้ำปลาไม่พอ อืมกระเด็น โอ้ใส่ไปกี่ช็อตแล้วไม่รู้เลยทุกคน ซีอิ๊วขาว อืม ตั้งนี้ทุกคนจะได้เห็นไหม ก็ ผมจะใส่ซีอิ๊วหวาน นี่ผมทุกคน ผมเอาไปต้มครับผมทุกคน ระวังน้ำเดือดเราก็จะค่อยๆตักฟองออกครับผมทุกคน ระหว่างรอผมก็จะตำน้ำพริกครับผมทุกคน มีน้ำตาล มีน้ำตาลปี๊บครับผมทุกคน แล้วก็มีพริก มีแต่พริกใหญ่ๆครับผมทุกคน แล้วก็กระเทียมเหลือนิดนึง ผมก็เลยแบ่งเอาไว้ ใส่กับน้ำจิ้มครับผมทุกคน เพราะว่าต้มผมใส่กระเทียมโทนไปครับผมทุกคน แล้วมีผักชีผมทุกคนนี่รากผักชีเหลือ นิดนึงครับผมทุกคน เพราะเอาไปใส่ต้มหมดแล้วผมทุกคน เหลือแค่ เหลือแค่ยอดครับผมทุกคน ทำน้ำพริกครับผม มะนาวลูกใหญ่ๆครับผมทุกคนนี่ บีบลงไปเลยครับผม เดี๋ยวปรุงเครื่องครับผมทุกคน น้ำพริกแซ่บๆ ไข่ต้มน้ำปลา ทอดหมูด้วยครับผม หมูสามชั้นหมัก นี่ผักแตงกวาครับผม หนึ่ง สอง สาม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคน อีกรอบหนึ่งกันเด้อผมทนนี่ ผมได้ทำไก่ต้มน้ำปลาครับผมทนดู นี่ เดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ดูครับผม นี่ แล้วก็มีทอดหมูครับผม หมูผมแค่ใส่กะทิเกลือกับ ผงชูรสครับผมทนนี่ น้ำพริกแซ่บๆ วันนี้ตำน้ำพริกเอง ส่วนมากเองน้องจะตำครับผม นี่ ดูผัก โอ้ย ผักสดๆ ผมจะมาชิมไก่ต้มน้ำปลาให้ทุกคน ได้เห็นกันนะครับ นี่ เธอ เอามาใกล้ๆหน่อย
เปื่อยไหม
เปื่อยอยู่นะนี่ดู โอ้โห
ไม่ได้แยกน้ำ
อืม ไม่ได้แยกน้ำครับผมทุกคน แต่น้ำเราก็ซดได้ครับผม นี่ทุกคนดู ตอนใหญ่ๆครับผมทุกคน
ราดน้ำจิ้มด้วย
ฉันจะ เดี๋ยวจะชิม ก็จะชิมแบบเปล่าๆ อื้อหือ นุ่มเลยอ่ะ นี่ผมจะราดน้ำจิ้ม นุ่มพอดีเลยเธอ นี่ครับผมทน ไก่ต้มน้ำปลาครับผม อืม
เคยทำมาก่อน
อร่อย นุ่ม เคยทำ แต่นานมาก ทำตอนนั้นใส่ขิงด้วย <laughs> หมูสามชั้นครับผม น้ำจิ้มทำเองครับผมวันนี้ ใช้ช้อนส้มครับผมทวน นี่ดู อืม อืม อร่อยอร่อยครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะพาน้องกินข้าวแล้วผมทุกคนน้องเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยๆด้วยผมทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็ด้วยผมทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ทุกคนลองมาทำกันดูครับผมทุกคนไก่ต้มน้ำปลาครับผม เดี๋ยวชิมน้ำก่อน
ทำไม่เป็น
ฮะ
ทำยังไงทำไม่เป็น
ชิมน้ำ
เค็มไหม
น้ำมีความหวานแล้วก็ เค็มนิดนึงเพราะเราใส่ซีอิ๊วหวานด้วย
น้ำปลาก็ต้องเค็ม
อืม มันได้กลิ่นกลิ่นน้ำปลานิดนึง โอเคผมทุกคนบ๊ายบาย